ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับชาว พี วี ซี Gas กันทุกท่านนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต่อจากคลิป ที่แนะนำ ปืนนะครับ อ่า ที่ผมจะ บอกวิธีทำนะครับก็ ผมก็จะแบ่งเป็น อ่า ช่วงๆนะครับ คือหมายความว่าแต่ละ อุปกรณ์เนาะ ก็จะเริ่มจาก ลำกล้องนะครับ เนาะลำกล้องชุดลำกล้องปืนนะครับ นะครับเนาะก็ตามสไตล์งบน้อยนะครับก็วัสดุนะครับเริ่มเลยนะครับ ก็เป็น อ่า หนึ่งนะครับอ่า นะครับ ก็จะมี นะครับ ท่อนะครับ สามหุ่นนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอา ท่อ พี วี ซี ก่อนนะครับเนาะ พวกท่อ พี วี ซี ก่อนนะครับท่อสามหุ่นนะครับ สีเหลืองสีขาวอะไรก็ได้นะครับเนาะ ความยาวห้าอ่าสามสิบเซนนะครับ นะครับท่อเหลือง แล้วก็สี่หุ่นนะครับ อ่ายาวหกสิบห้าเซนนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็หกหุ่นนะครับ ยาวสามสิบห้าเซนนะครับเนาะโอเค <coughs> แล้วก็จากนั้น ก็ตัวสำคัญนะครับก็จะเป็นท่อ ลำในนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น จากซิงค์ล้างจานนะครับ เป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ แบบบางนะครับ คือความยาวปกติมันเนี่ยแปดสิบเซนนะครับ เนาะ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับก็เราก็จะตัด ปลายนะครับเนี่ยตรงปลายมันก็จะมีไอ้ที่สวมกับ อ่าตัวโครงของ ซิงค์นะครับ หรือว่าเป็นชั้นนะครับชั้น ที่แบบเอาไว้ ตากจานนะครับล้างจาน เสร็จแล้วเราก็จะตากให้แห้งนะครับเนาะ นี่นะครับเราก็จะตัดปลายนะครับมันก็จะมีปลายมันก็จะมีรอยอยู่ นี่ครับ รอยประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ที่ปากกานะครับ อ่าจะมีรอยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดออกไปเลยนะครับเนาะทั้งสองด้านนะครับ เนาะแล้วก็ เราก็จะเลือกดูนะครับว่า ด้านไหนที่มันกลม ที่สุดนะครับมันก็จะมีเนาะเพราะบางทีอ่ะมันผ่านการประกอบ ในซิงค์ หรือว่าในชั้น อ่าที่วางจานนะครับ เนาะมันอาจจะมีความเสียหาย มันอาจจะ ไม่เป็นวงกลมดีนะครับเนาะเราก็เลือกดูนะครับ ว่าด้านไหนนะครับ เลือกเอาด้านนี้นะครับพอได้แล้วนะครับที่มันกลมที่สุดนะครับเนาะแล้วก็หมาย มาร์กไว้นะครับ อ่าก็ยกยกตัวอย่างนะครับก็จะ มาร์กไว้ อ่า ประมาณนี้นะครับ เนาะ ผิดด้านละอ่า นะครับที่จริงตรงนี้นะครับ ก็เข้าใจกันนะครับเนาะ อ่านี่ที่เราจะตัดทิ้งครับเครื่องหมาย X นี่นะฮะ ที่เราจะตัดทิ้ง เนาะ แล้วก็เราก็เลือกด้านนี้เป็นด้านหัว อ่าด้านปากลำกล้องนะครับ เนาะ เราก็เล็งดูนะครับเสร็จแล้วเราก็เล็งดูนะครับความยาวนะครับ ดูว่ามันโค้งมันแอ่นนะครับหรือว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ ถ้ามันโค้งมันแอ่นเราก็ใช้ มือนะครับค่อยๆดัดนะครับ เนาะ ก็พยายามให้มันตรงที่สุดนะครับอย่าดัดแรงเนาะต้องค่อยๆนะครับเพราะมันเป็นอลูมิเนียมบาง นะครับ โอเคหลังจาก ได้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัด มันก็จะมีที่ อ่าที่เราตัดนะครับ บางท่านอาจจะใช้เลื่อยก็ได้นะครับหรือว่าใช้เอ่อ ไฟเบอร์นะครับลูกหมู นะครับ ตัดนะครับมันก็จะมี เป็นแบบ รอย หรือว่าขี้มันที่มัน อ่า คาอยู่นะครับเนาะเราก็จะใช้กระดาษทรายนะครับก็เริ่มที่ นะครับ เบอร์ร้อยนะครับ เนาะขัดหยาบก่อนนะครับขัดหยาบก่อน แล้วก็มาที่ร้อยยี่สิบเนาะนี่เบอร์ร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ ค่อยๆขัดนะครับเนาะ ค่อยๆขัดออกนะครับใจเย็นๆเนาะงาน นะครับแล้วก็ เป็นสุดท้ายนะครับ ขัดละเอียดนะครับพันสอง นะครับ นะครับนี่เบอร์พันสองเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าไม่งั้นเราก็ใช้ อ่า มีกระดาษทรายหยาบหนึ่งอันนะครับ หรือว่าเป็นตะไบหางหนูนะครับ ขัด ก่อนนะครับหยาบแล้วก็ มา ลบละเอียดด้วย อย่างน้อยสุดท้ายก็ขอให้เป็นพันสองนะครับ กระดาษทรายนะครับเพื่อจะให้ ตรงขอบปลายปากลำกล้องนะครับ ให้มันเรียบที่สุดนะครับ เนาะลูกมันจะได้ ผ่านไปได้ดี นะครับเนาะทางด้านท้าย ก็ เอาแค่ ขัดพอประมาณนะครับด้านท้ายให้ที่ อ่าที่เศษที่เราตัดออกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับดัดเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เนาะ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาร์กจุดนะครับ ที่เราจะพัน อ่า กระดาษกาว เนาะกระดาษกาวย่นนะครับ อันนี้นะครับอ่ากระดาษกาวย่น นะครับเราก็จะพัน อ่าตรงนี้นะครับอันนี้ผมมาร์กไว้ละเนี่ยนี่ครับช่องนี้ อ๋อ ก็จะตรงนี้พอดี นะครับความกว้างของมันนะครับ อันนี้กว้างหนึ่งนิ้วนะครับอ่า ก็จะให้มันเท่ากับ ท่อ สามหุ่นที่เราตัดไว้แล้วนะครับสามสิบเซน เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ อ่า แล้วตอน อ่าเราก็จะ พัน กระดาษกาวนะครับสองส่วนนะครับส่วนหัวส่วนปากนะครับแล้วก็ส่วน ท้ายนะครับ อ่าให้มันใกล้เคียงกับขอบของท่อ สามหุ่นนี้นะครับ เนาะแล้วก็ เว้น อ่า เวลาสวมนะครับก็ให้ ท่อสีเหลืองเนี่ยเลย ปาก ของท่ออลูมิเนียมนี่นะครับท่อในนี่นะครับ ออกมา ห้ามิลลิเมตรนะครับ เนาะ เลยมาห้า ห้ามิลลิเมตร นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่า ให้ปลายอ่าสมมติว่าอันนี้ตัดเราตัดละ นะครับก็ให้ปลายเนี่ย มันหลุบเข้าไปข้างในนะครับเพื่อว่ากัน การจะไปเจอกับอ่าของแข็ง ทำให้ปลายมัน ยุบนะครับเนาะมันก็จะมีผลกับ วิถีกระสุนเนาะโอเค ครับพันเสร็จแล้วนะครับก็ หยอดกาวร้อนนะครับ อ่า แล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับปกติหยอดนะครับก็ระวัง ตรงปากลำกล้องนะครับก็อย่าให้มันเข้าไป ที่ในลำกล้องนะครับ เนาะเดี๋ยวจะต้องได้ทำการขัดอีก เนาะครับผมแล้วก็ด้านท้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้ รอให้แห้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาดูด้านท้ายอ่าผมได้ทำแบบอีกอันนึงนะครับอันนี้สมมติว่าเป็นด้านท้ายนะครับ นี่นะครับเราก็จะใช้ครีมนะครับบีบนะครับ นี่นะครับช่วงนี้นะครับนี่สมมติว่าเป็นด้านท้ายเนาะ อ่าด้านท้ายละ ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายละบีบนะครับเนี่ย ให้มัน อ่า บีบลงไปนะครับ ใช้ครีมนะครับ ครีมบีบลงไปเลยนะครับ ที่มัน อ่า ตรงโคนของครีมนะครับ ที่มันกว้างๆหน่อยนะครับ บีบเข้าไปเลยนะครับ เนาะ ก็อย่าเยอะนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ ลูกกระสุนเนี่ยแปดมิล นะครับ ล่อ นะครับ ล่อเข้าไป อ่าสมมติว่าเป็นปากลำกล้องนะครับ เนี่ย มันก็จะจะยั้งไว้นะครับ เนี่ย ก็ไม่ถึงกับให้มันล็อกเองนะครับ เนาะ อ่า นะครับ เนี่ยก็ใส่ไปละ เพราะปกติเนี่ยมันก็จะ ไหลเลยลวดไปเลยนะครับ นะครับ อ่า เราจะล่อที่เส้น อ่า เอาเส้นใหญ่ไม่ทำความสะอาดหัว โอเค นะครับเนาะ นะครับ เราบีบเรียบร้อยแล้วปุ๊บ นะครับ เราก็ใช้แม่เหล็กนะครับ เนี่ย แม่เหล็กอยู่ไหน นะครับ นะประมาณนี้นะครับ นี่แม่เหล็ก เราก็จะใช้แม่เหล็กนะครับเนี่ย มาติดด้านนอกนี่เลยนะครับแม่เหล็กนะครับ ตรง ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่มันล็อกลูก เริ่มล็อกลูกเนี่ย อ่า สมมติว่าลูกอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ไปด้านในละ อ่า นี่นะครับ ก็แม่เหล็กก็จะติดตรงนี้นะครับ เข้าใจนะครับ อ่า เข้าใจตรงกันนะครับ เนาะ นะครับ ไม่ใช่ว่าติดตรงที่เครื่องหมายกากบาทนี่ไม่ใช่นะครับ อ่า เพราะว่าลูกอ่ะ มัน โดนล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่สามารถไปอยู่ที่อ่าตรงกากบาทได้ เพราะว่าตรงนี้มันหนีบละ ตรงนี้นะครับ มันหนีบไปละที่กากบาท โอเคนะครับแม่เหล็กก็ต้องอยู่ ด้านบนนะครับ ตรงที่ เครื่องหมายที่เรามาร์กไว้นะครับ ที่ขีดไว้นะครับ ตรงด้านบน แล้วลูกเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ ครับอันนี้แม่เหล็กนะครับ ผมได้พันไว้แล้วเนาะ นี่ติดเลย นี่ นะครับ อยู่ข้างในก็ติดนะครับเอาไว้ลองให้ดู นี่นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เขย่ายังไม่ออกเลย เนี่ย เนี่ยก็ต้องใช้แรงหน่อยนะครับ เนาะ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงก็ได้นะครับ หรือว่าแม่เหล็ก ลำโพงก็ได้นะครับ เนาะ เอาติดด้านนอกไม่มีวันหลุดแน่นอนนะครับ ตลอดชีวิต พันไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็หยอดกาวร้อน ไว้นะครับ เนาะ ครับ อันนี้จบไปละเรื่อง ล็อกลูกแล้วก็ติดแม่เหล็กนะครับ โอเค ผ่านไป นะครับ แล้วก็ เราก็จะมาตัดบูท ที่จะเสริมด้านท้ายนะครับ ของลำกล้อง อ๋อ บูทก็เป็นท่อสามหุ่นนะครับ ยาว สองเซนสองเซนติเมตรนะครับสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มาสวม กับตรงนี้ไว้ก่อน ตอนแรกเนี่ยเราก็จะเอาท่อสี่หุ่นนะครับมาสวม กับไอ้ที่เรา อ่า พันปลายกับ ท่อสามหุ่นไว้นะครับ เนาะมันก็จะอยู่แบบนี้ โอเคให้เห็นภาพเลย นี่นะครับมันก็จะอยู่แบบนี้ นะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ เนาะ นะครับ ท่อสี่หุ่นสวมเข้าไปเลยมันหลวมอยู่แล้วนะครับหลวมอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ยังไม่สุด นะ บูทตรงนี้นะครับ อ่ะตัวนี้ผมใส่กาวไว้ละ นะครับ บูทตัวนี้ก็ สวมเข้าไป นะครับ นะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วให้ปลายของ ด้านท้ายของลำกล้องนะครับ เนาะที่เราพันไว้แล้วนะครับที่ตรงด้านแม่เหล็กเนี่ย นะครับอยู่หลุบต่ำลงไปนะครับเนี่ย ผมใส่ผิดด้าน ผิดด้านผิดด้านเพราะผมมีเครื่องหมายอยู่ นะครับ ต้องให้ละเอียดนะครับเนาะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันว่าทิศทางเรื่องราวมันเป็นยังไงเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้เสมอนะครับ เนี่ยมันจะมีรอยมากอยู่ นะผมทำรอยมากไปแล้วสัก น่าจะสักสองมิลสามมิลนะครับเนาะให้ต่ำกว่าขอบของท่อเหลืองนะครับ สลับขอบของท่อ ท่ออลูนะครับข้างในนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้ นะครับ เห็นปะเนี่ย เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ผมใส่กาวไว้ละ นะครับแล้วก็ เลื่อน ท่อสี่หุ่นเข้ามาสวม นี่ผมเลื่อนละ นี่ครับ มาสวม นี่ แล้วให้ ท่อสามหุ่นที่เป็นบูทที่เรานั่นไว้แล้วนะ มันหลุบเข้าไป อยู่ด้านในนะครับของสี่หุ่นนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่า ให้ต่ำกว่าให้ประมาณสองสามมิลนะครับเนี่ยประมาณนี้น่าจะได้เนาะ เนี่ยลักษณะนี้นะครับอ่าใช่ได้ละ นี่นะครับ โอเคนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเคแล้วก็หยอดกาวร้อน นะครับ แล้วก็ร้อนทั้งหมดเลย นะครับที่ตรงไอ้พันกระดาษกาวด้วยนะครับ เนาะ นี่นะครับ ทั้งหมดเลยร้อนมันแห้ง แห้งสนิทนะครับ แล้วเราก็ใช้อีพ็อกซี่เข้าไปปาดนะครับเพื่อให้มันเป็นรูปทรงกลวย เข้าใจนะครับว่ารูปทรงกลวยเป็นยังไงนะครับอ๋อ เราใช้อีพ็อกซี่นะครับ ปาด นะครับ ให้เป็นรูปทรงกลวยดีๆ นะครับ อ่า แต่ถ้ากาวยังไม่แห้ง อีพ็อกซี่จะ อากาศที่อยู่ ที่กาวที่ยังไม่แห้งนะครับ มันก็จะ ระบายอ่าระเหยเป็นความไอ มันก็จะทำให้อีพ็อกซี่บวมแล้วก็เป็นหัวอากาศนะครับถ้าเกิดว่ากาว ร้อนอ่ะมันยังไม่แห้งนะครับต้องรอให้กาวร้อนนี่แห้งสนิทเลยนะครับ เนาะไม่เป็นไรใจเย็นนะครับรอสัก สองชั่วโมง นะครับไม่เป็นไร นะครับ จบแล้วจบเลย เนาะ ถ้าเราไปฝืนใช้อีพ็อกซี่ก่อนแล้วมันบวมมันก็จะต้องมาแก้ต้องมานั่นกันอีก นะครับเนาะอันนี้จบไปเรียบร้อย นะครับ รออีพ็อกซี่แห้งเรียบร้อยนะครับสักถึงชั่วโมงเนาะ แล้วก็มาทำ ข้อต่อเกลียวนอกนะครับ ก็ขวานด้านใน นะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ นี่ ขวาน นะครับ เพราะทุกทีมันจะเป็นสันหนาๆใช่ไหมครับเนาะ แล้วถ้าเราไม่ลบเนี่ย ไอแรงระเบิดอะที่เป็นไฟนะครับมันก็จะไปกิน กินตรงที่เป็นสันนี่นะครับมัน พอสันเนี่ยมันจะโผล่ออกมาเนาะ มันก็จะไปกินแล้วมันก็จะไหม้ไหม้แล้วก็จะบวมแล้วก็ จะเป็นความเสียหายนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวขรุขระ เนาะ แล้วทำให้แรง ระเบิดแรงสันดาบ ของเรานะครับของปืนของเราเนี่ย ที่มันจะผ่านไปหาลูกกระสุนเนี่ย มันจะไม่ไหลลื่นเนาะ นี่ครับประมาณนี้ นะครับขวานแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับให้มันลื่นเลย เนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ นะครับโอเคด้านนี้ด้วยนะครับ ด้านในนะครับเพื่อว่า ตอนเราหยอดกาวร้อนเนี่ย ตอนเราอัดกับตัวปลายนี้แล้วเนี่ย นะครับ แล้วเราหยอดกาวร้อนเนี่ย อ่า มันจะเข้าไปข้างในได้ดี กว่าแล้วมันก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่ามีที่อยู่นะครับของกาวร้อน เนาะมันก็จะไปพอกตรงที่เราปาดไปนี่นะครับ และกาวร้อนมันก็จะเดินได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเราไม่ปาดนะครับมันก็จะเป็นสันเป็นขอบเล็บนะครับ กาวมันก็อาจจะไม่เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะไหลออกมาบ้างบางทีนะครับ มันน่ารำคาญเนาะ อ่า นี่นะครับอ่าเราก็ทำ ไอ้ บาก สันข้างในนะครับเนาะ โอเค เขาเรียกว่าลบคมนะครับเนาะก็ใช้กรรไกรนะครับ กรรไกรตัดกระดาษนี่แหละ อ๋อ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์หรือว่ากระดาษทรายนะครับก็คว้านเฉยๆเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็สวม เลยอีพ็อกซี่แห้งแล้วไอ้ตรงนี้เราจัดการเรียบร้อยแล้วก็ต่อสวมเข้าไปเลยปั๊บ เอาให้สุดเลยนะครับอ่า แล้วก็ หยอดกาวร้อนนะครับให้เต็มช่องเลยนะครับมันก็จะมีช่องว่างอยู่ นะครับ เนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่ เนี่ย เนาะ เนี่ยมันจะมีช่องว่างดำๆอยู่ ขอบนะครับอืมเนี่ยโอเค ละ นะครับ ก็หยอดไปให้เต็มเลยครับให้มันล้นให้มันเต็มเลยครับก็ไปถึงกับล้นนะครับก็ให้มันเต็มเลย แล้วเราก็ทิ้งไว้ตั้งทิ้งไว้นะครับอ่าตั้งแบบนี้ทิ้งไว้ อิงกับผนังหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่มันตั้งตรงนะครับเนาะ ทิ้งไว้เลยนะครับตลอด ต่อจนกว่าเราจะทำตัวปืนเสร็จ นะครับ แล้วก็ท่อหกหุนนะครับแล้วก็เอามาสวม กะไว้ หลังจากที่อ่าสมมติว่ามันแห้งแล้วนะครับเนาะ มันจบเลย แล้วก็สวมท่อหกหุน นะครับ ผมสวมว่า ถ้ามันหลวมนะครับแล้วก็ใช้ กระดาษกาวเข้าพันสักหน่อยหนึ่งครับท่อหกหุน อ๋อ เราตัดไปแล้วสามสิบห้าเซนนี้นะครับแล้วให้มันมาอยู่ตรงกึ่งกลางของก้ามปูตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่า อ่าก้ามปูตัวแรกนะครับ พอดีไอตัวปืนจริงเนี่ยอ่ะผมใส่ซ้อนสองอันก็จะใส่ซ้อนสองอันก็ได้นะครับแต่เอาตัวแรกเนี่ยเป็นหลักนะครับเพราะตัวแรกเนี่ย ได้ทำการยึดน็อตไว้แล้วนะครับ เนาะมันก็จะแข็งแรงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เทียบไปดู นี่ครับให้อยู่กึ่งกลางเลยนะครับท่อหกหุน กับก้ามปูนะครับตรงนี้มันจะอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ เนี่ยแล้วก็มันก็จะปัส มันก็จะพอดีกับช่วงระยะ ระหว่างสามหุน สี่หุนหกหุนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นการถ่ายแรงนะครับ ที่ทำให้ลำสะบัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่ว่าเราไม่ต้องสวม อ่า ท่อให้มันสุดนะครับ อย่างพี่ๆบางท่านนะครับก็อาจจะสวมหกหุนเนี่ยเต็มลำเลย นะครับ แต่ตรงนี้ก็ถ่ายแรงได้เหมือนกันนะครับ ก็ประสิทธิภาพใช้ได้เนาะโอเคนะครับก็เรื่องของกล้อง เนาะให้ละเอียดไปเลยให้มันจบไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนาะงบน้อยนะครับ ลำกล้องก็ไปถอดจากซิงค์ล้างจานแม่บ้านนะครับ เนาะมาสักหนึ่งอัน นะครับเนาะ หรือว่าจะซื้อทั้งชั้นเลยก็ได้นะครับประมาณพัน พันกว่านะครับ พันสามพันสี่ นะครับแต่ก็มีหลายลำกล้อง ให้เราได้เล่นนะครับเนาะ อย่างน้อยสามสี่สิบลำกล้อง นะครับให้เราได้เล่น นะครับคุ้ม <laughs> เนาะ โอเคนะครับประมาณนี้ครับ สำหรับ อ่าคลิปเรื่องลำกล้องนะครับ ก็ละเอียดดีนะครับ อ่าดูจนเข้าใจละเอียดไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามนะครับ อ๋อ สอบถามก็ได้บางทีคลิปอาจจะไม่ละเอียดนะครับ เนาะผมก็พยายาม เตรียมสื่อวัสดุมาเต็มที่นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามก็ จบนะครับสำหรับท่อ ลำกล้องนะครับงบน้อย นะครับชุดนี้น่าจะ ตีราคาแล้วไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับ เนาะตีราคาแล้วไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ไปเจอกับอุปกรณ์อื่นก็จะเป็น เรื่องของรังเพลิงละ นะครับโอเค จบครับ